คนไทยเสนอทางออกครับทำอย่างไรเราจึงจะชนะโควิด สิบเก้า ได้ เป็นผลสำรวจมาจากสวนดุสิตโพลนะครับเขาไปถามคนไทยประมาณพันกว่าคนครับว่าทำอย่างไรคนไทยจึงจะเอาชนะโควิด สิบเก้า ได้ มี ห้า ทางออกด้วยกันครับ อันดับที่หนึ่งครับเยอะที่สุดเลยครับที่โหวตอันนี้ก็คือบอกว่าต้องเร่งจัดหาวัคซีนที่มีคุณภาพให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วม อันดับที่สอง หาทีมสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ไทย หาอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือ สามครับต้องหยุดการกระจายของโรคให้ได้ คุมจุดเสี่ยงต่างๆ สี่ รายงานสถานการณ์และข้อมูลที่เป็นจริงกับประชาชน ห้า หยุดเล่นเกมการเมืองจริงใจในการแก้ไขปัญหา เมื่อไปถามครับว่าแล้วประชาชนคิดว่าตอนนี้รัฐบาลดำเนินการเป็นอย่างไรถูกทางแล้วหรือไม่คำตอบส่วนใหญ่ถึง หกสิบหกจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่ายังไม่ถูกทางครับ แล้วคุณล่ะครับคิดยังไงบ้างครับ